อะไรจะดีเท่ากับการได้ออกกองต่างจังหวัดประชาชื่นสวัสดีครับ คนดู เหลือจะเชื่อวันนี้นะครับความสุขที่ผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยยังไม่ได้คุยกับใครนะนี่คุยคนเดียวกับราวสะพานแล้วนะก็ดีใจแล้วถ้านี่คืออากาศของนครนายกครับคือไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลจากที่เราออกมาจากออฟฟิศ Soloist กันนะแต่ว่าการกลับมาของประชาชื่นวันนี้เนี่ยเป็นการกลับมาแบบมีนัยยะสำคัญครับเรามีเหตุผลที่จะต้องกลับมาถ่ายทำเรื่องของความสุขบางอย่างของผู้คนแล้วก็มันจะมีเรื่องของการแจ้งให้ทราบเป็นเรื่องข้อมูลสำคัญผมได้รับมอบหมายจากกรมชลประทานครับที่เขาเนี่ยมุ่งเป้าหมายที่จะช่วยเหลือแล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยประหยัดน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนสโลแกนของเขาเลย RID One for All สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนผมมาปรากฏตัวที่นี่ยืนตรงนี้เลยเขื่อนขุนด่านปราการชลนครนายกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตามที่ข้อมูลที่ทุกคนทราบอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะครับรองรับน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้านของน้ำตกเหวนรกนะครับเพื่อที่จะมาพักเอาไว้ก่อนเพื่อจะไปทำประโยชน์ต่างๆนานาว่ากันไปประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันเยอะมากเลยนะมันเยอะมากเลยทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งคุณภาพชีวิตของคนในนครนายกเองทั้งด้านของการไปผลักน้ำเค็มของแม่น้ำบางปะกงต่างๆนานารวมถึงนี่อันนี้ประโยชน์อ้อมๆก็คือเป็นความชิลเป็นความสวยงามถ่ายรูปกันกลับไปฝากเป็นจุดท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นแบบมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับซึ่งอย่างนี้คนดูคือการที่เราจะทำประชาชื่นสักครั้งสองครั้งเนี่ยคุยคนเดียวนะได้ไหมมันได้แต่เราก็ต้องมีแขกรับเชิญเสมอเพราะว่าคนคนนี้นะถ้าไม่มีโปรเจกต์ RID One for All เกิดขึ้นเนี่ยเราจะไม่ได้มีโอกาสโคจรมาเขียนเพลงโคจรมาร้องเพลงที่เขาเขียนเด็ดขาดเลยแล้วเพลงนี้มันสรุปสั้นๆของความมุ่งหมายของกรมชลประทานได้อย่างยอดเยี่ยมมากผมไม่รู้เขาเอาอะไรเขียนนะเขาเก่งมากเลยเราจะไปสนทนากับเขาแล้วก็ถามเรื่องการใช้วิธีการประหยัดน้ำของเขาวิธีมีความสุขในแบบของเขาแล้วกันวันนี้คุยกับพี่เอกซีซั่น5ครับ คนดูฮะเวลาคนเราจะคุยกันน่ะในเรื่องที่มันสำคัญน่ะมันคุยกันมันธรรมดาไม่ได้ มันต้องยังไงมันต้องหันหลังคุย สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
พี่เอกซีซั่น 5นะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม คุยทางนี้คุยทางนี้
คุยเรื่องกุ้งคืนนี้โอเค
พี่เอกคุณเคยมาที่เขื่อนขุนด่านไหม
ครับผม เคยมาครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาบนสันเขื่อนแบบนี้อยู่ข้างล่าง
มาทำไร นี่คือช่วงที่น้ำปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราไม่เคยแทบได้ทำงานกันเลยนะพี่แล้วก็กรมชลประทานนะไม่ต้องมาเจอกันนะ
เยอะ ใช่แล้วครับ
แล้วผมเชื่อเลยนะว่า การที่เรามายืนคุยกันทิศทางนี้เนี่ยนะจะงงเดี๋ยวผมพาพี่ไปนั่งคุยดีๆตรงนู้นดีกว่าแล้วมองลงมาเห็นเขื่อนทั้งหมดดีกว่าเห็นทั้งสันเขื่อนเห็นทั้งอะไรเพราะว่าอันนี้ทีมกล้องผมอีกนิดเดียวหมิ่นอันนี้คือหมิ่นประมาทแล้วนะทั้งหมิ่นด้วยแล้วก็ประมาทด้วย
อ๋อ ดีครับ จะล่วงแล้วจะล่วง
ไม่มึงล่วงก็กล้องล่วงมีสองอย่างตอนนี้ หาอะไรที่มันนั่งปลอดภัยหน่อย
ครับผม
ไอ้หลังจากเจอกันตามหลังเวทีอะพี่
ครับ
กับตอนเจอกันหลังห้องประชุมนั้นอะผมมองพี่เปลี่ยนไปเลย
ทำไมครับ
จริงๆ
ยังไงยังไงยังไง
พอเจอหลังเวทีใช่ไหมพี่ก็จะแบบมากันกับทีมพี่
อ่ะ
แล้วพี่ก็จะแบบรีบๆเพราะว่าพี่ร้องเสร็จแล้วไง พี่จะเอ้าว่าอยู่ดีโอเคโอเคเฮ้ยไม่คุยด้วยเลยอะไรอะ
รีบกลับ เฮ้ยไม่ใช่
เจอคนนี้ไม่คุยอะไรกันเนี่ยวงนี้รีบอีกแล้ว
<laughs> คุย คุยคุยคุย
ขึ้นรถแล้วปุ๊บปุ๊บเอาไปแล้ว
มากันเป็นหมู่คณะเดี๋ยวเขากลับแล้วเราต้องรีบกลับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนั้นพอตัดจากห้องประชุมมาเนี่ยคุยกันยาวๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เราเจอในชั่วโมงนั้นเนี่ย
เลยไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน ครับ
ผมว่าถ้าในมุมของนักเขียนเพลงนะอาจจะเผื่อคนดูบางท่านเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าพี่เอกเขียนเพลงมากมาย
ครับ
นะครับแต่บางท่าน เพิ่งจะทราบก็
โอเค
มีคนหลายประเภท
ครับ
เอาแบบเพลงเอกอุเลยสักแบบ 3-4 เพลงที่
เขียนใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะมีเอาเพลงตัวเองก่อนก็จะมีพวกเพลงแหลกอย่างเงี้ยนะครับ
เอา เนี่ยอันนี้ผมร้องไห้ตอนนั้นรถไฟแดงรถติดไฟแดงขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายผมน้ำตาหยดเผาะเลยนับภาษาอะไรกับหัวใจคนเราตายแล้วเขียนได้ยังไงคนบ้าคนผีทะเลเขียนอะไรอย่างนี้ออกมาได้ยังไง
<laughs> หลายๆคนรู้จักจะมีน้องอิงเหงาเหงาอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนึ่งในทีมเขียนเพลงนั้นหลังๆมาหน่อยก็จะมีอินดิโก้ถ้าฉันเป็นเขาอะไร
นี่ไงน้ำตาหยดเผาะอีกแล้ว
ใช่แต่ส่วนใหญ่เป็นเพลงดราม่าดราม่า
อันนี้เอาที่คิดเนี่ยคือมันเยอะอยู่แล้วไปไล่หาชื่อเขาเอาเองนะแต่ผมคิดว่าเพลงที่จะทำให้พี่เอกน้ำตาหยดเผาะได้เนี่ยคือจบจากห้องประชุมนั่นแหละ
อ่ะ ประมาณนั้น โอ้โหใช่เลย
คือเพลงรณรงค์เรื่องการประหยัดน้ำ
ครับผม
หลังจากเราฟังบรีฟทั้งหมดจากผู้ใหญ่จากทีมงานของกรมชลประทานทุกคนถ้าในมุมของนักเขียนเพลงคือชุดคำศัพท์เยอะมาก
เยอะมาก
แล้วเป็นชุดคำที่ไม่สามารถใส่ลงไปในเพลงป๊อปได้ในเพลงฮิต
ไม่น่าจะได้
เช่นคำว่านาปี
<laughs> นาปีนาปะ
นาปราง
คือตอนแรกเราก็ยังไม่ค่อยเคลียร์นะว่าอะไรพวกนี้มันมีศัพท์เทคนิคที่เราไม่รู้เลย
ฮะ เรือกสวนไร่นาคือมันมีคำยากเยอะมากอ่ะแล้วเป็นคำที่
อ่า
ทางกรมชลประทานบอกว่าคำเหล่านี้จำเป็นนะครับต้องมีหลังจากนั้นเนี่ยผมมองพี่เปลี่ยนไปเลยพี่ไม่ใช่คนปกติละ
อ่า <laughs>
พี่เป็นคนแบบ <laughs> พี่คิดต่างเอามุมพี่บ้างดีกว่าวันนี้เมื่อกี้มุมผม
โอเคหลังจากวันนั้นเนี่ยก็คืองานหนักเหมือนกันรู้เลยว่า <laughs> หนักแน่หลังจากวันนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ทำ research เองด้วย
รีเสิร์ชเองด้วยเหรอ
ว่าเราจะบอกอะไรบ้างอย่างเราเป็นคนเมืองอ่ะบางทีเราอาจจะมองไม่รู้ว่า
ครับ
เฮ้ยภัยแล้งแล้วมันลำบากตรงไหนวะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบบางทีเราไม่เจอ
อ่า ครับ
เขาเรียกผลกระทบจริงๆไงแต่จริงๆแล้วพอหลังจากที่ประชุมวันนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยเวลาภัยแล้งมันเกิดเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้กระทบหนักๆแต่พวกเกษตรกรหรือคนที่เขาใช้น้ำในปริมาณมากๆ
ครับ ครับ
ในการทำมาหากินอย่างเงี้ยมันกระทบนะอ้าวตายแล้วจะปลูกยังไงไม่มีน้ำปลูกก็ปลูกไม่ได้เจ๊งไปอีกปีนึงก็ไม่มีรายได้ไม่อะไรเงี้ยมันก็ลำบากเราก็เพิ่งรู้ปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็บางทีปัญหาบางอย่างมันเกิดขึ้นจากคนเมืองอย่างเราเลย
ครับ
มันรู้ว่าในส่วนของคนเมืองอย่างเรามันก็มีส่วนที่จะช่วยประหยัดน้ำได้เหมือนกันหรืออะไรเงี้ยบางทีเรามองไม่เห็นหลังจากเขียนเพลงนี้ไปเชื่อไหมว่าเปลี่ยนมุมมองอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ
อ่า เปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนพฤติกรรมแน่นอน
ใช่เปลี่ยนพฤติกรรมเลยจริงๆ
เพราะว่ามันมีบางอันอ๋อมันทำแค่นี้มันก็ช่วยแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยคือวันนั้นที่ผมไปเนี่ยมันมีความยากหลายอย่างแต่โครงการเขาเนี่ยคือเหมือนเขาคิดมาดีแล้วอะเขาชื่อว่าโครงการประหยัดน้ำทางรอดต้านแล้งซึ่งไอ้ประหยัดที่ว่าเนี่ยดันมีผมกับปวลีร้องด้วยกันนั้นผมก็ช็อกแล้วนะเหมือนช็อกไงวะเนี่ยจุดร่วมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันไปคลิกตรงไหนพี่
ใช่ มันก็ลงล็อกพอดีนะว่าการที่สองคนมาเขาเรียกมาฟีดกันในเพลงนี้มันต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนิดนึง
ครับ อืม
อย่างว่านก็น่าจะเป็นตัวแทนคนเมืองที่จะบอกเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดน้ำในภาคส่วนของภาคครัวเรือนส่วนปาวลีน่าจะเป็นคนที่เป็นคนรู้จักในวงกว้างหมายถึงว่าในไทยในภูมิภาคทั้งประเทศอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตัวแทนของเกษตรกร
ครับ ครับ
คนทำนาเลี้ยงสัตว์หรืออะไรพวกเนี้ย
คือมันจะมีคำที่เป็นเหมือนหมัดเด็ดของมันเลยคือประหยัดน้ำเท่ากับบริจาค
ใช่
ขยายความให้คนดูฟังหน่อยว่ามันบริจาคอะไรครับ
จริง จริงๆคำนี้เราไม่ได้คิดเองนะเป็นกรมชลประทานวันนั้นที่เขาเสนอออกมาว่าเป็นประหยัดน้ำทางลอดตันแรงแล้วก็ประหยัดน้ำเท่ากับบริจาคแล้วเราก็นั่งฟังอยู่ในห้องประชุมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้มันโดนว่ะ
อืม ครับ
คือมันทำให้เห็นภาพเลยว่าเอ้ยเราเก็บตรงนี้มันเหมือนไปทำบุญนะเป็นเหมือนเป็นเพิ่มแต้มบุญอันนี้ก็มีอยู่ในเนื้อเพลง
มี
คือสมมุติประหยัดตรงนี้มันไปช่วยเพิ่มตรงนู้นนะคือมันจะเห็นภาพปกติถ้าเราธรรมดาบางทีเรามองไม่เห็นนะเราคิดไม่ถึงว่าแบบประหยัดตรงนี้มันจะไปช่วยตรงนู้นก็
อ่า
save ตรงนี้ไงให้คนที่อื่นมีที่แบบเขาก็ได้ใช้คนที่เขาต้องการมันจริงๆบางทีเราไม่รู้ไงคือแบบเปิดน้ำล้างจานหรือว่าแช่ไปดิหรืออะไรเงี้ย
อ่า
หรืออาบน้ำเราตอนฟอกสบู่ก็เปิดฝักบัวทิ้งไปเลยเงี้ยมันก็ทิ้งไปเลย
พอวันนั้นที่ประชุมกันผมเห็นภาพเลยนะว่าถ้าเราไม่เปิดให้มันมาไหลหนึ่งหยดตรงเนี้ยมันจะไปไหลที่อื่นได้อีกหนึ่งหยดแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมันก็เลยมารวมในคำว่าประหยัดน้ำเท่ากับบริจาค
พอเราอยู่ในระหว่างทางโปรเจกต์นี้ด้วยกันได้ฟังข้อมูลต่างๆมีวิธีประหยัดน้ำในรูปแบบของคนเมืองคนกรุงมีเป็นส่วนตัวไหม
จริงๆก็อย่างที่บอกมันอยู่ในเนื้อเพลงแล้วนะจริงๆก็ทำ
ครับ
research ว่าอะไรที่คนกรุงจะแบบประหยัดน้ำได้บ้างอย่างแปรงฟันเงี้ยก็ไปอ่านมาว่าการที่ ใช้ถ้ามีเรามีตั้งแก้วน้ำไว้ที่อ่างล้างหน้า
ครับ
เวลาแปรงฟันทีก็อาบน้ำใส่แก้ว
ใช้แก้วเดียว
ใช่ก็เนี่ยแปรงก็เนี่ยใช้แก้วเดียวพอแต่หารู้ไหมว่าเวลาคนไม่ใช้แก้วอย่างสมมติเปิดน้ำมาใช้มือแบบผมอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนที่โอ้โหออกไปเยอะมากที่แบบทิ้งไป
ไม่รู้ถ้าตวงไว้ไม่รู้กี่แก้วนะ
ใช่บางทีเผลอๆเยอะที่ทิ้งออกไปเยอะกว่าที่เราใช้บ้วนปากอีก
ครับ คืออันนี้มันเป็นวิธีง่ายสุดเลยเป็นพฤติกรรมนั่นแหละส่วนใครที่ลองเทียบประหยัดตะยางแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยถ้าไม่อยากใช้แก้วใช้วิธีแบบ3วันแปรงทีได้ไหมเรื่องของคุณเลย
ใช่ อันนี้จะไปเปลืองเงินตอนไปหาหมอฟัน
ตอนไป
ไปอุดฟัน
เป็นแมง
<laughs> แม่งคุณแม่
เมื่อกี้คุยกับพี่เอกตอนก่อนที่เราเริ่มสนทนากันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคนดูภาพในกล้องปุ๊บน้ำเยอะแยะจะตายประหยัดทำไม
อ่ะ เออประหยัดทำไม
ไอ้วันที่มันไม่มีมันก็มีนะคุณ
ใช่
ไอ้วันที่มัน
วันที่ฝั่งนี้แห้งอย่างเงี้ยเท่ากันก็มีนะ
มันมีนะไอ้ช่วงนี้มันเยอะเอาไว้
เป็นช่วงฝนตกหนักเยอะก็อาจจะต้องตุนไว้ครับ
ใช่ครับ แต่จากการคาดคะเนแล้วต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยคือไม่รู้ว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปถึงไหน
อ่ะ
มีเปอร์เซ็นต์มากๆเลยที่ปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะลดน้อยลงทุกๆปี
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าเรามีเยอะเราอดออมไว้บ้างเรา save ไว้เผื่อวันข้างหน้าอันนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับคือจะบอกว่าการมีการอดออมครั้งนี้การประหยัดน้ำร่วมกันครั้งนี้ครับมันคือการสร้างวิถีชีวิตทั้งหมดเลยของผู้คนนั่นแหละใช่ครับ
ใช่ ที่สำคัญคือนี่ที่เรามานี่คือเห็นคนเยอะแยะมากมายก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามได้อีกดูวิวแบบว่าโอ้โหดีมาก
ใช่นอกจากที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเมื่อกี้ตอนที่รถนักท่องเที่ยวขับผ่านเนี่ยเราก็เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์กอะไรบางอย่างเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับ
ไม่เห็นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเฮ้ยก็สนุกดี
<laughs>
มันก็เขินๆเหมือนกันนะครับที่ต้องมาแบบกล่าวขอบคุณในระบบคือเราก็เจอกันหลายครั้งเพิ่มขึ้นมันก็ อัตราความสนิทมันก็กราฟมันก็ดันขึ้นแล้วทีมงานบอกว่าไม่ได้พี่แขกรับเชิญมาพี่ต้องขอบคุณเขาดีๆใช่
เพราะว่าทำกันมาทุกคลิป จริงๆชิงขอบคุณก่อนได้ป่ะ
ได้
ขอบคุณว่านที่เชิญพี่มา
เฮ้ยมิติใหม่
ที่แบบ ใช่เอาแขกรับเชิญขอบคุณ <laughs> โฮสก่อนนะ
เอ้ย นี่เลย
ใช่เราจะได้มีเนี่ยมี activity ได้มาเจอได้เอาจริงการมาครั้งนี้เป็นการมาต่างจังหวัดหรือการมาสถานที่ท่องเที่ยวที่นานมากแล้วไม่ได้มานะตื่นตาตื่นใจ <laughs> เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ครับ โอเคนะ ใช่ลงรถปั๊บที่ไหนก็ได้เลยตอนนี้ตื่นเต้นเลยนะแต่ว่าอย่างไรก็ดีขอบคุณที่เดินทางมานะครับขอบคุณมากเลยแล้วคุณอย่าลืมไปดู
เออ <laughs> จริง ครับยินดีครับผม
MV ไปฟังเพลงนี้นะคือพี่เอกเขียนไว้ได้ผมคิดว่าเป็น4นาทีที่ครอบคลุมวิธีการที่คุณจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้ช่วยเหลือการประหยัดน้ำได้อย่าง
อ่า ฟังเยอะๆแล้วก็แชร์เยอะๆนะครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้มีเวอร์ชันพิเศษเป็นเวอร์ชันขุนเดชที่ขุนด่านเชิญฮะ ประหยัดน้ำแทนรอตาแล้งจะได้ไม่ขาดแคลนเวลาฉุกเฉินประหยัดน้ำก็ประหยัดเงินออมไว้มันดีดีดีประหยัดน้ำเท่ากับบริจาคเติมแต้มบุญให้กับชีวิตเริ่มวันนี้เริ่มไปตรงนี้ได้มีน้ำใช้ทั่วกัน
จะแปรงฟันก็อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ใช้แก้วรองไว้จะได้ไม่เปลือง
เช็ดเศษอาหารบนจานที่เหลือก่อนที่จะล้างจาน
ล้างรถหรือว่ารดน้ำต้นไม้ตักแต่พอใช้งดใช้สายยาง ใช้น้ำกันแบบปัญญาวันยังจะได้มีน้ำใช้ไปนานๆมันเดือดร้อนไงเวลาที่ภัยแล้งมา เลือกส่วนไรนาหรือจะเป็นน้ำประปาก็ไม่พอใช้ มันเดือดร้อนไงถ้ามันขาดแคลนขึ้นมา ทางเดียวเท่านั้นคือเราต้องมาช่วยกัน
โอเคป่ะ
ตามนั้น
ประหยัดน้ำทางรอดหน้าแล้งจะได้ไม่ขาดแคลนเวลาฉุกเฉินประหยัดน้ำก็ประหยัดเงินออมไว้มันดีดีดีประหยัดน้ำเท่ากับบริจาคเติมแต้มบุญให้กับชีวิตเริ่มวันนี้เริ่มไปตรงนี้ได้มีน้ำใช้ทั่วกัน ใช้น้ำกันแบบ
ปัญญา
มันยังใช้น้ำด้วยความ
ระมัดระวัง
เปิดแล้วก็ช่วยกันปิดทุกครั้ง ใช้น้ำกันแบบปัญญามันยังใช้น้ำด้วยความ
ระมัดระวัง
เปิดแล้วก็ช่วยกันปิดทุกครั้ง
นี่
เหลือจะเชื่อ อยากถามว่าแล้วเธอล่ะความสุขที่เธอตามหา อยากจะรู้หน้าตาเป็นอย่างไร